สวัสดีครับมาโม Channel นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาเล่นเกม ใน Roblox นะครับ ซึ่งเป็น map ที่ชื่อว่า Hotel Samson นะครับ พี่แม็ปซี่กับพี่โมเซ่นะครับ เพชรมาโมกับโมเซ่2710 นะครับ ไหนจะเข้าลิฟต์ชั้นไหนพี่แม็ปซี่พี่โมเซ่ซ้ายหรือขวา ไปซ้ายมาเลยมาเลยเข้ามาเลย
ไม่งั้นเดี๋ยว รีบจะตาม
ไปมีคนเพียบเลย มาดูกันว่าเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงนะครับ เอาเพื่อนเร็วเข้ามา
ตอนนี้คุณลุงนี่ผมไป
ดึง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 
กำลังเข้าเกม
มีเพลงน่ารักในโรบล็อก
เหรอ
อะไรเนี่ย Operator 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 Hello thank you for choosing ขอบคุณสำหรับการเลือกโรงแรม
แต่
กูโมของเรานะครับ พวกเราหวังว่าคุณจะมีความสุขในการพักที่นี่
ห้อง202
ได้แล้วเลือกยังไงอะได้เหรอ
หยิบได้เลย
จริงเหรอ
203เอา201 เอา201
ทุกคนมาเข้าห้องหนู
เอ้ย จะเอาเลขไหนก็เลยแต่เอาเลข0ไปมันก็
คนเข้าห้อง
ได้ เอ้าพี่ยังไม่
ไปไปไป
ทุกคนเข้าห้องหนู คนรีบไปลง เอ้า
ลงมาลงไปลิฟต์
ของหนู
ลงไปลิฟต์
มาโมเซ่มาเร็ว
อ้าว
นี่ชั้น3
โมเซ่ เดินมาชั้น
ดีนะไม่บักนะ ขึ้นลิฟต์เนี่ย ถ้าบักติดนี่แย่เลย
เดี๋ยวโมเซ่ค่อยกดลิฟต์
อันนี้ชั้นอะไรเนี่ย ชั้นอะไรเนี่ย ชั้น3โอเค ของผมอยู่ 401 นะครับ
โมเซ่อยู่201
โอเค เข้ามาแล้ว นี่ เอ้ยกว่าจะถึงห้องเหนื่อยจัง นอนได้ไหมเนี่ย เพื่อน นอนเถอะ เอ้า กรอกฟี่หลับ
มันสายเกินไปไหมหนูหาห้องไม่เจอหนูห้องอยู่ห้อง401
401ห้องเดียวกับของป้าเลยเหรอ ห้องเดียวกัน
เอ้า ไฟดับลิฟต์หนู โอ้ยตายเลย
ทำไมถึงตายอะ
20เหรอวะ
เจ้าผี
จริงเหรอมีผีด้วยเหรอ
ใช่ผีอยู่ในลิฟต์
ใช่มันขึ้นมาที่ลิฟต์หนูอะ
<gasps> อยากเข้ามาในห้องชั้นเดียว นอนดีกว่า
อยู่ไหนอะ
ห้อง เดียวนะ
นอนดีกว่าไม่เอาแล้วกลัวเจอผี
นี่หนูอยู่ห้องหนึ่งหนูอยู่ตรงนี้
อยู่ห้อง
อ้าวตาย
ห้องหนึ่ง ห้องกดไม่
202
ออกไปล่าผีกันดีกว่า
ได้ ใช่
เปิดประตูหน่อยดิ
โมเซ่โมเซ่เปิดประตูให้พี่หน่อย
ฮะ
มาของหนู
Attention, please. There has been a report of an emergency.
โมเซ่โมเซ่ออก มา
Proceed calmly to the nearest exit and leave the building immediately.
ออกมาได้ไหม
Do not use the elevators, use stairwells where necessary.
อ๋อพี่ออกไม่ได้
ในห้อง
เขาบอกว่าไม่ให้ใช้ลิฟต์นะ บอกเกิดเหตุฉุกเฉิน
Attention, please. There has been a report of an emergency.
ป้าจะตายไหมเนี่ย
Proceed calmly to the nearest exit and leave the building immediately. Do not use the elevators, use stairwells where necessary.
โอ้ ไม่ได้ทำไงเนี่ย
Attention, please.
ใช่นี่ไง
There has been a report of an emergency.
แล้วพี่โมเซ่อยู่ ไหน
Proceed calmly to the nearest exit and leave
โอ๊ย
อุ้ย
the building immediately.
ทำไมอ่ะ
Do not use the elevators, use stairwells where
เจอผี เหรอ
ใช้20 เหรอปะ
necessary.
เอ้า มันให้กระโดดเหรอเนี่ย เออ บันไดทำไมมันขาดเนี่ยงง
เขาให้เราออกมาข้างล่างมั้งปะ
แล้วพี่แม็กซี่ ไป ระวังกระโดด
ข้างล่างอุ้ยเลือดเหลือแค่นี้
อุ้ยบิศาจระวังบิศาจ
น่ากลัวนะ
ป้าหนูเหลือเลือดแค่นี้จะทำยังไงดี
เออ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวตายก็กด20ใหม่
<laughs> อุ้ยข้างนอกหิมะตกอ่ะ อยากจะไปปั้น Do you want to build the snowman
ป้าหนูไม่อยากตาย
ทุกคนตามหนูมา ตรงนี้ปลอดภัย
ตามไปทำอะไรตรงซอกเนี่ยนะปลอดภัยแน่ใจนะ
ทุกคน ไม่ได้หรอ ไปไม่ได้
ตรงนี้เหรอ
อ่ะ
มีแต่ฝุ่นเนี่ยข้างในเนี่ยแม่บ้านไม่ได้ทำความสะอาดโอ๊ยโอ๊ยเขาขึ้นลิฟต์กันน่ะอะไรเนี่ย
เขาบอกไม่ให้ขึ้นนี่
โอ้ย อุ้ยเกือบเลย
ครับ
นิดเดียว Did you see that
เธอเห็นนั่นหรือเปล่า
เธอเห็นเมื่อกี้หรือเปล่า มันเมื่อกี้เห็นอะไรปีศาจล่อนจ้อนอ้าวไม่ใช่
20 เลือด
โอเคสถานการณ์นี้อันตรายมาก พวกเราต้องอยู่ด้วยกันนะจริงๆแล้วหนึ่งในนี้คือฆาตกรแฮ่
ไม่ใช่ไม่ใช่มานะ
เอาไม่ใช่เหรอ
ฮ่ากัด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 กูสมีสัปดาห์
อ๋อคนละเกมกันโอเค Let's head to ห้อง403
มันก็ต้องกดไปที่เลข4
อุ้ยมีเพลงแหมน่าฟังเชียวแต่จริงๆมีฆาตกรอยู่ข้างนอก
โอ้ยสนุกอ่ะ ตามเต้นทั้งหมดเต้นเต้นเต้น
ดึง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  อะไรเนี่ย403ห้องอะไรเนี่ย
ห้องใคร
ห้องเชือดหรือเปล่า
เฮ้ย
พาหลอกเข้าไปแล้วก็เชือดทีละคนจั่วจั่วจั่ว
จอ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 เฮ้ยคนตัวเล็กกันหมดเลยอะ
เออทำไมมันมุดเข้าไปข้างล่างหมดเลยอะ
ตัวเล็กหมดเลยอะ
มันบักเฉยๆมันบักเฉยๆ403คือห้อง
ไม่นะ 403 403 403 403ตามเพื่อนไปตามเพื่อนไปตามเพื่อนไป
มันใจดี
ตามไปตามไปตรงนี้
พี่โมเซ่มาเร็ว
ห้องสุดท้ายเลยปลอดภัยปลอดภัยปลอดภัย
เฮ้ยขอเข้ามาด้วยขอเข้ามาด้วยเฮ้ย
อุ้ยเดี๋ยวมี
อ้าวเข้าไม่ได้เหรอ
เฮ้ย ขอบคุณมากเลยเพื่อน
อ๋อห้องของผู้หญิงคนนี้
ใจดีอ่ะ อุ้ยหลับด้วยกัน
นอนบนพื้นก็ได้ <laughs> เฮ้ยขอนอนด้วย พี่โมเซ่นอนได้ไหมเบียดเอา
เราอยู่ในห้องน้ำปลอดภัยสุด
ดีกว่า
พี่เอฟซี่มานอนเร็ว ยังเบียดที่ได้อยู่ พี่โมเซ่มานอนเบียดกัน โอเค แล้วเรานอนกันทำไมหมดวะเนี่ย
ลองดู
ไม่รู้
โอ้อย่าเตะอย่าเตะหัวโอ้ยเหม็นเหม็นตด ก้น เธอ อุ้ยมีคนเข้าห้อง
อุ้ยมีคนเคาะประตูกล้าเปิดไหมอ่ะ
อุ้ยอะไรอ่ะ
เอาครอบครัว
ให้
Hi here we just
เพิ่งรู้ที่มันว่าปีศาจ
our way เขาจะ
เอ้าเขาจะกลับมาที่ห้องเราอ่ะทำไมอ่ะ
อ้าวทำไม
มีสัญญาณเตือน ให้หยุดตอนนี้ แล้วเรามีความคิดอะไรหรือเปล่ามีความคิดเห็นอะไรไหมเกี่ยวกับเรื่องนี้
มีปีศาจค่ะ
Yes เออใช่ monster ตัวใหญ่มากเลยมันกำลัง เขาเรียกว่าเหมือนกับจู่โจมในโรงแรมอยู่ <gasps> ฉันไม่เห็นนะมันเป็นเรื่องตลกหรือเปล่า
ไม่ใช่เรื่องตลกเพื่อน
เรามากับครอบครัวเราเพื่อที่จะมาแคมปิ้งพวกเธอเล่นตลกอะไรกัน ถ้าพวกเธอจะหลอกแกล้งเราเราก็จะกลับไปที่ห้องเราแล้วนะ นายโดน อ้าวบายไปละ เฮ้ยห้องนายจะไปแคมปิ้งไปด้วยดิเฮ้ยเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่า อยู่กับเพื่อนปลอดภัยดีกว่า
<laughs> เฮ้ยนายฉี่เหรอ อะไรเนี่ยโอ้ เข้ารวมกันไม่ได้นะโมเซ่
มาอยู่ด้วยกัน
ทำไมนอนกันหลับสบายจังเลยอะนอนด้วย <laughs>
เพื่อนจะกระโดดขึ้นมาพร้อมกัน
เดี๋ยวเอาเท้า ให้พี่แม็ปซี่ดิเอาเท้าให้พี่แม็ปซี่
เฮ้ย เรือนอน
<laughs> เอาตูดให้พี่แม็ปซี่ดมก่อนอ่ะ พี่แม็ปซี่เอาตีนเอาเท้าไป
ดูโมเซ่ดูโมเซ่
เอาเท้าให้พี่แม็ปซี่
เป็นครับ ทุกคนอย่า ว่าผมนะครับ ผมเล่นเล่นเล่น
นอนพื้นก็ได้ โอเค ไม่มีอะไรเลยเหรอ เอ้ามันมีโทรศัพท์อยู่ข้างล่าง
ถ้าเราไปเรียก
สามารถที่จะเรียกโทรไปเพื่อจะขอความช่วยเหลือได้นะ เอ้าเราต้องลงไปข้างล่างอีกแล้ว
ลงไปแล้วก็โดนฆ่าเลย
ที่ล็อบบี้ ใครจะกล้าลงไป
ไม่น่าจะโดนฆ่าหรอกผู้หญิงคนนี้เขาดูรู้เยอะ
เอาไงดีอะ
ทุกคนควรจะอยู่หลังลิฟต์ไหม
ไป เราต้องไป เขาเรียกว่าอะไรนะ ไป jump scare ให้เจ้า monster นั้นกัน โอ้โห เพลงเปิดแบบ
หนูน่ารักเกินไปจน jump scare ไม่ได้
เหมือนไม่มี เอาลิฟต์ค้างปะเนี่ย
ค้างค่ะ
ว่าแล้วไฟดับ
ดับเลยอะ
คิดไว้แล้วว่าต้องเจออะไรสักอย่างแน่เลย
เฮ้ยทำไมสีแดงๆเหมือนนรกเลย
นอตกน่ารักกิ๊กใช่ไหมอุ้ยมันไปอีกที่หนึ่งนี่มัน
นี่คือที่ไหนเนี่ย
สัญลักษณ์ซาตาน
ออปปี้ด้านหน้า
ซาตานที่เขาขึ้นเขียนขึ้นมาแบบเพื่อมั่วๆเอาปี้เหรอ
โอ้ยให้กระโดด
ใช่เบื่อ
ว้าว
เป็นชั้นแห่งความลับที่อยู่ใต้ดินของโรงแรมนี้อยู่ลึกลงไป โรงแรมนี้เป็นโรงแรมที่
ปีศาจ
เอ้ยเราต้องออกไปจากที่นี่อย่างรวดเร็ว
ก่อนที่ปีศาจจะโชว์ตัวออกมา
ก่อนที่ปีศาจจะโผล่ออกมา ต้องรีบไปแล้วแหละไม่งั้นเราโดนจับแน่ เตรียมจ่ายตัง Robux ด้วย Robux ด้วยนะ
งง
<laughs> ห้ามตกไปข้างล่างนะดูท่าทางแล้วข้างล่างนี้มันเป็นตัวอักษรซาตานนะ
ถ้ามันมีให้กระโดดขนาดนี้
ใช่ต้องห้ามตกลงไป
ตายไม่เป็นไร
อุ้ยตายเหมือนกัน
อุ้ย40 Robux
โอ้โห ตาย
ตาย
เฮ้ย ทำไมถึงตายอะเพื่อน
แล้วเราก็ไปเหยียบศพ
เฮ้ยเพื่อน เพื่อนตายได้ไงอะเพื่อน ขอแอบด้วยพี่แม็ปซี่ โหดร้ายอะอะไรเนี่ย อ้าวมันให้เข้าไปแล้วเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
อย่าวงมา
เหมือนวงมันบีบมาเลย
มาหรือเปล่าอ่ะ โอ้โหมีเราแค่3 คน
มีมันบ้าไปแล้ว พวกเราจำเป็นที่จะต้องกลับไปที่ล็อบบี้แล้วก็ขอความช่วยเหลือนะ
โอ้ย
รีบออกไปที่นี่กันเถอะโอ้ยทำไมเพื่อนไม่มีใครเกิดมากับเราเลยเนี่ย
เพื่อนไปหมดแล้วเก็บหมดเลย
ออกเกมหมดเลยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว ขึ้นไป ladder มี ladder ขึ้นไปที่ ladder เร็วที่บันไดอย่างรวดเร็ว <gasps> พี่โมเซ่อย่าตรงไป เดี๋ยวต้องมีประตูตรงนี้ให้เราไป พีเอ็มซีระวังตรงไป โอ้ look like we are almost back พวกเราจะต้องกลับไปแล้วนะ ดูเหมือนว่าพวกเราก็ ย้อนกลับไป
กลัว ไอ้ข้างคนมันมาได้ไง
โอ้ย กลับมาทางเดิม นี่ไง
ลงมาชั้น L ล็อบบี้ไหม
ไปกดชั้น L ล็อบบี้เลย
เราลงไปล็อบบี้ อยู่มุมดีกว่า น่ากลัว
โอ้ยสยองอ่ะ monster มันจะทำอะไรเราหรือเปล่าเนี่ย
หนูไม่ชอบ monster เลย
ฆ่าเราไงเอาเล็บแหลมๆมาข่วนเลย
รีบๆเร็วๆเราต้องไปเอาโทรศัพท์ที่จะโทรขอความช่วยเหลือที่ล็อบบี้ <laughs> โทรศัพท์โทรศัพท์โทรศัพท์วิแมวแมวแมวดำ
เฮ้ยอยู่นั่น หมายความว่ายังไง
นี่ไงแมวดำอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งอุ้ยน่ารัก
เหยียบแมวดำ
มันทำอะไรอยู่เมียวเมียว ขอข้าวกินเราหิว
ขอทำไม
ถ้านายช่วยเราออกไปจาก monster โรงแรมนี้ได้เดี๋ยวเราจะซื้อฮักกี้ให้กินไม่ใช่ ซื้อปลาทูแล้วกัน
คือปลาทูสัก
เอ้าเราต้องไปที่หลังคาเพื่อที่จะให้เฮลิคอปเตอร์มาช่วยไปกันไปกันหลังคาหลังคาชั้น R ชั้น R ลุบลุบลุบพี่โมเซ่เข้ามากด
กด R
R ไป โอ้โหดนตรี
มีเพลงด้วยอ่ะ
เดี๋ยวก็ลงไปชั้นพิเศษอีกละ เชื่อไหม โอ้ยน่ากลัวมากเลยแล้วแมวดำมันมาทำอะไรตรงนั้นอะหรือว่ามันเป็นสัญลักษณ์เพื่อนซี้ของซาตาน ว่าแล้วไม่มีทางได้ขึ้นไป Oh no not again ไม่นะมันอีกครั้งหนึ่งหรอ แน่นอนเลย ได้ยินเสียงอย่างนี้ แสดงว่า monster ต้องตดแน่นอน
ต้องมีทางหนี พยายามกระโดดก่อน
พี่แม็ปซี่อย่าตดในลิฟต์นะไม่งั้นเดี๋ยวทุกคนจะสลบ
ไม่ตด
ทุกคนเราเปิดตุกให้ monster ดูไหม
เอ้าแล้วทำไมอะพี่แม็ปซี่กด R เหมือนเดิมนี้
กดแล้วอ่ะกดไม่ติดกดไม่ติดกดไม่ติด
อ๋อ เฮ้ย จะให้ปีนขึ้นไป จะให้ปีน
มัน ต้องมีอะไรเปิดมาข้างบนสิอ๋อจริงๆด้วยบันได
นี่ไง ปีนที่ข้างบนนี้
เฮ้ยออบบี้เหรอ ให้เรากระโดดขึ้นมา
ใช่ใช่
เฮ้ยรอดแล้ว
อุ้ยล่วง
อะไร พี่
ไม่รอด
ไม่เป็นไร
ตายอีกแล้ว
ทางข้างหน้ามันแคบเกินไป อุ้ยเกิด อย่างนี้เหรอ
เกลียด
กระโดดไม่รอด
โอ้ยอย่าเศร้า
นี่ไง
รู้ บนสุด
ที่หลังคาชั้นบนก็คือดาดฟ้านั่นแหละไปกันเอามันล็อก
เอ้า มุดตัวเหมือนอมังอาจหรือเปล่า
มันล็อกเกิดอะไรขึ้น
เอ้ามุดได้ด้วยเหรอ
เอ้ยเข้าไปได้
ไปทางไหนอะ
อย่าเบียดกันดิ อุ้ยมันมีทางไหนเนี่ย
หนูกัด
โอ้ ยหนู มันเป็นเขาวงกต จริงๆด้วย
มีหนูอีกแล้ว
มันเป็นเขาวงกต นี่ไงเจอแล้วทางออก
ทางไหนอะ
อยู่ด้านทางซ้ายเมื่อกี้ตอนที่เดินออกมาถ้าเกิดเราเจอห้องหนูนั้นเมื่อกี้ให้เรามาด้านซ้าย เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์อยู่ไหน
ว้าว
พี่โมเซ่มาเร็ว
ขาย 80 Robux นะ
เฮลิคอปเตอร์ We made it เย้เราอยู่บนชั้น ดาดฟ้าแล้วนะชั้นหลังคาบนสุดเลยโอ้ยว่าแล้วต้องวิ่งหนีจริงๆด้วย
ไม่นะ
ไม่นะ
บอสไฟหรือเปล่าทางโล่งมาก
โอ้ยพี่โมเซ่
เอาเต้ตกลงมาตาย
พี่โมเซ่นี่มันอยู่บนชั้นบนสุดนะพี่โมเซ่กระโดดไปก็ตายดิเฮ้ย monster มันเหมือนฮักกี้เลยอ่ะมันยิงไอ้นั้นใส่เราอุ้ยโดนแล้วตัวไหม้เลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋ออย่าเข้าไปใกล้วง วงบีบวงบีบ ระวังด้วย อย่าโดนเสียงแดง อุ้ยอุ้ยโดนพ่นไฟอ้ายโดน นี่เสียงเหมือนไอ้นั่นเลยอะซูเปอร์ไซย่า โอ้ยพี่แม็ปซี่พี่แม็ปซี่โดนเผา
ตาย
อยู่ตรงมุมอยู่ตรงมุมพี่แม็ปซี่อยู่ตรงมุม มุมแหลมแหลมมันจะไม่ถึง เห็นไหมไม่ถึง
เมื่อกี้เกี่ยวกลมตัด
พ่นไฟก็ไม่ถึงแต่ว่าไอ้ลูกกลมๆนี้หลบหลบหน่อย หลบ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 
ตามไฟ
เนี่ยเสียงเหมือนเร่งพลังของซูเปอร์ไซย่าเลย
ตามไฟ
เฮ้ย แหมยิงลูกกลมมาใส่เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ
เอ้ามันยิงใส่ตายเหรอ
เอ๊ะเลย
เฮ้ยเป็นคน
พี่แม็ปซี่
วะ ช่วยฉันหน่อย
พี่แม็ปซี่พี่แม็ปซี่เกิดใหม่อีกแล้ว โอ้ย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 
แหลม
ใช่อยู่ตรงมุมแหลมอะไม่โดน เนี่ยเสียงเหมือนไอ้นั่นเลย ซูเปอร์ไซย่ากำลังเร่งพลัง ใช่เลย โดนจนได้
เฮ้ยตายแล้วบักไม่เลย
โอ้ย
เฮ้ยปลอดภัยแล้ว
นึกว่าจะรอดซะอีก นี่คือเราทำอะไรมันไม่ได้เลยเหรอเนี่ย
นี่ไง
ทำอะไรมันได้มั่งเนี่ย
ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลย นี่ไง
โอ้เราไม่สามารถที่จะรอได้นานแล้วนะ ให้เราออกไปจากที่นี่ ไปไปไปประตูเปิดแล้วนี่ขวามือ เรารอไม่ไหวแล้วอะ ขึ้นบันไดหรือลงไปข้างล่างดี
ลงไปข้างล่างดีกว่า
เนี่ยมาเลย
ใช่ปะ
อุ้ย เอ้า <laughs>
โรบักไม่
เฮ้ยล่วง นี่ไงตำรวจมาแล้ว
เอาลงด้านล่างด้วย
ตำรวจ
ไม่ต้องกังวล เธอปลอดภัยแล้วนะโอ้ยตำรวจมาแล้ว
หนูอ่ะ
นึกว่าจะมาไม่ทันซะอีก โหดร้าย
อุ๊ย Perfect Sleeper
นี่ไงครอบครัวที่จะไปแคมปิ้ง
น่าจะ ได้ good ending เราน่าจะได้ good ending
ตำรวจช่วยด้วย
Thank you for helping us ขอบคุณสำหรับการช่วยเหลือเรานะ
เราน่าจะได้ good ending แหละ
สำหรับสถานการณ์แบบนี้อย่างไรก็ตามไม่มีปัญหาพวกเรายินดีที่จะช่วย จากสัตว์ประหลาดจริงๆแล้วสองคนนี้คือสัตว์ประหลาด
ไม่ใช่
ใช่เปล่า
ไม่ใช่
หิมะ กำลังจะถูกละลายโดยดวงอาทิตย์โดยความร้อน และพวกเราจะไปที่แคมปิ้งกัน
เอง
โรงแรม จบแล้วเหรอ จบ happy แน่เลย ใช่ไหม happy เนาะ happy happy ending
ถ้าอีก อันนึงคือเราเลือกไปที่ห้องตัวเองน่าจะเป็นแบด
โอเคครับ
ไปเบสก็เบส
จบแล้วนะครับ Hotel Samson นะ <laughs> ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ChMaMoCh Channel นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตาม Subscribe ให้เราด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้เรา พี่แมสซี่กับพี่โมเซ่วันนี้ซื้อ Robux ไปเยอะเลย <laughs> ผมก็ซื้อเหมือนกัน กระโดดไม่ผ่านนะครับ เป็นเกมที่สนุกดีนะครับเพื่อนๆ ยังไงก็มาเล่นกันได้นะครับ ถ้าเจอเรายังไงก็ฝากทักทายกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ